ปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก โดยพบผู้ติดเชื้อสะสมสูงถึง 400,000 คน และมีแนวโน้มที่จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ โดยผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะมีอาการไข้สูง คออักเสบ ปอดอักเสบ โดยจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจในส่วนใหญ่ และหากมีโรคอื่นๆร่วมด้วย ยิ่งทำให้การรักษาเป็นไปได้ยาก และเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ทั้งนี้ประเทศไทยได้มีความพยายามที่จะฉีดวัคซีนเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อ หรือลดอัตราการติดเชื้อให้ได้มากที่สุด ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการของทางรัฐบาล ฟ้าทะลายโจรจัดเป็นสมุนไพรที่มีรสขม อยู่ในกลุ่มยาเย็น มีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทย ใช้บรรเทาอาการไข้หวัด แก้ไอและเจ็บคอ เป็นสมุนไพรที่ได้ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 มีผลช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการไอเนื่องจากไข้หวัด และอาการอักเสบของระบบทางเดินหายใจส่วนบนได้ ส่วนที่ใช้จะใช้ทั้งต้น ใบสด ใบแห้ง ใบจะเก็บมาใช้เมื่อต้นมีอายุได้ 3-5 เดือน โดยสรรพคุณของฟ้าทลายโจรมีด้วยกัน 4 ประการก็คือ 1. แก้ไข้ทั่วๆไป เช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ 2. ระงับการอักเสบ จำพวกไอ เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิล หลอดลมอักเสบ ขับเสมหะ รักษาโรคผิวหนังและฝี 3. แก้ติดเชื้อ พวกที่ทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย บิด และแก้กระเพาะลำไส้อักเสบ และ 4. เป็นยาขมเจริญอาหาร การที่ฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณ 4 ประการนี้ จึงเป็นยาที่สามารถนำไปใช้อย่างกว้างขวางมาก จากเหตุผลที่ฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ระงับการติดเชื้อ หรือระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ กลยุทธ์การรับมือในสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการลดผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ดังนั้น พณท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงมีนโยบายในการร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยให้ทุกๆหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมมือในการช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่ม ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ภายใต้การนำของดร.สุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และดร.ชาติชายเกตพรหม ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรมและประมง จึงได้มอบนโยบายให้สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรดำเนินการเพาะและขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจร และให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ แก่ประชาชนทุกคน เพราะได้เห็นประโยชน์ของสมุนไพรฟ้าทลายโจร มีส่วนช่วยในการรักษาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออกท.ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาเกษตร จึงได้จัดทำโครงการมอบต้นกล้าฟ้าทลายโจรขึ้น เพื่อส่งเสริมการสร้างทักษะชีวิต และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน ทั้งนี้มีเป้าหมายจำนวน 200,000 ต้น โดยมีหน่วยอกท.ที่เป็นผู้ขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวจำนวน 52 หน่วย เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปถัมภ์ของอกท.เราได้กำหนดเป้าหมายให้อกท.แต่ละหน่วยดำเนินการเพาะกล้าฟ้าทลายโจรหน่วยละ 4,000 ต้น โดยอกท.ภาคเหนือจำนวน 12 หน่วย อกท.ภาคกลางจำนวน 13 หน่วย อกท.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 12 หน่วย และอกท.ภาคใต้จำนวน 15 หน่วย การดำเนินงานในโครงการมอบต้นกล้าฟ้าทลายโจรนั้น จะเริ่มจากการส่งเมล็ดพันธุ์ฟ้าทลายโจรให้หน่วยอกท.ดำเนินการเพาะปลูก และหน่วยอกท.ทุกหน่วยจะร่วมมือในการหาต้นฟ้าทลายโจรเพิ่มเติม และมีการดำเนินกิจกรรมเสริมเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดดังกล่าว ทั้งนี้จากการที่เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ได้มีการรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษาอาชีวศึกษาเกษตรดังต่อไปนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว มีพื้นที่เพาะปลูกฟ้าทลายโจรจำนวน 1 ไร่ จำนวน 2,800 ต้น และเพาะกล้าฟ้าทลายโจรจำนวน 5,000 ต้น และมีการเพาะกระชายขาวอีกจำนวน 500 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยจัดเตรียมกล้าต้นฟ้าทลายโจรจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีจัดเตรียมแปลงปลูกต้นฟ้าทลายโจรและกระชายขาวเพื่อเตรียมปลูกจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีเตรียมแปลงปลูกต้นฟ้าทลายโจรและมีการมอบฟ้าทลายโจรให้แก่เรือนจำ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายทำการเพาะกล้าฟ้าทลายโจรจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมอบต้นฟ้าทลายโจรและพันธุ์ปลาจำนวน 20,000 ตัว เตรียมปลูกกระชายขาวจำนวน 2,000 ต้น และกล้าฟ้าทลายโจรอีกจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี เตรียมต้นฟ้าทลายโจรจำนวน 4,000 ต้น กระชายขาวจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยประมงสมุทรสาคร เพาะและขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจรจำนวน 1,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา เตรียมต้นกล้าฟ้าทลายโจรจำนวน 2,000 ต้น กระชายขาวจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ เตรียมต้นฟ้าทลายโจรจำนวน 2,000 ต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา เตรียมต้นกล้าฟ้าทลายโจรจำนวน 2,000 ต้น จัดทำแปลงปลูกฟ้าทลายโจรและกระชายขาวเพิ่มเติม และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ เพาะกล้าฟ้าทลายโจรจำนวน 2,000 ต้น จัดเตรียมพื้นที่ปลูกกระชายขาวและขิงจำนวน 1 ไร่ เพาะพันธุ์ปลานิลธรรมชาติอีกจำนวน 15,000 ตัว โดยการดำเนินการโครงการดังกล่าว จะมีการจัดทำเพิ่มเติมให้ครบทั้ง 52 หน่วยทั่วประเทศ และจะมีรายงานการดำเนินงานต่อไป จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขับเคลื่อนของเราอาชีวศึกษาเกษตร จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมให้ก้าวผ่านวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ ด้วยพลังของชาวอาชีวศึกษาเกษตร และขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจ ใช้ความมานะอดทนในการต่อสู้กับโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 รวมทั้งการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อ เพื่อต่อสู้กับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งความหวังของเราคือการได้กลับมาดำเนินชีวิต เพื่อร่วมมือในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ